หมู่เกาะคานารี ดินแดนที่ถูกขนานนามว่าหมู่เกาะแห่งโชคดี กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ท้องฟ้าโปร่ง ลมอบอุ่น ดังแดนสวรรค์บนผืนโลก เดือนมีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เยาวชนชายหญิง แปดสิบ คน รวมตัวกันบนเกาะกรันคานาเรีย ประกาศการเริ่มต้นใหม่ของ เอ จี ไอ สเปน ราวกับรุ่งอรุณแรกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ก่อนแสงจะมา ย่อมต้องผ่านความมืด หนึ่งปีก่อนหน้านั้น สมาคมเผชิญการทรยศและการหลอกลวง ผู้คนสับสน เจ็บปวด แต่ไม่ยอมแพ้ เพราะพวกเขาเชื่อว่า ความจริงอาจบางลง แต่ไม่มีวันแตก ผู้นำกลุ่มใหม่ โอซาไน ยามาเบะ และชิมิสึ ลุกขึ้น นำด้วยหัวใจแห่งศรัทธา พวกเขาเดินจากบ้านหนึ่งสู่บ้านหนึ่ง พูดกับทุกคนด้วยความรักและความจริงใจ แม้น้ำตาจะหลั่งซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า แต่ไม่มีวันยอมให้แสงแห่งธรรมะดับลง ความถูกต้องไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะเสมอไป แต่เพราะเรารู้ว่าเราถูกต้อง เราจึงต้องชนะให้ได้ และในที่สุดเดือนมีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง การประชุมรวมเยาวชนบนหมู่เกาะคานารีก็เกิดขึ้นจริง ภายใต้ศรัทธาอันแรงกล้าและความกล้าหาญของคนหนุ่มสาว พวกเขาประกาศว่าเราจะสร้างสเปนแห่งศตวรรษใหม่ด้วยหัวใจโพธิสัตว์จากพื้นโลก สิบปีผ่านไป เด็กหนุ่มที่เคยตกงาน กลายเป็นผู้นำในบริษัทใหญ่ บางคนเป็นศิลปิน นักคิด นักต่อสู้เพื่อสังคม พวกเขาพิสูจน์จนว่าศรัทธาที่แท้จริงคือพลังแห่งชัยชนะของชีวิต วันนี้ ป้อมปราการแห่งแสงในสเปนได้ยืนหยัดด้วยสมาชิกกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนทั่วประเทศ จากมาดริดถึงบาร์เซโลนา จากคานารีถึงมาลากา ผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง คือผู้ที่ส่งต่อพลังแห่งความแข็งแกร่งให้ผู้อื่น ที่จงเข้มแข็งและเข้มแข็งตลอดไป เพื่อบ้านเกิด เพื่อประชาชน และเพื่อโลกที่สงบสุขตลอดกาล